มึงจะไปยังไงมึงก็อยู่นี่ก็ดีแล้วเดี๋ยวผมเปิดแม่งเลย
อืม
แม่งมองผมหน้าอ่อนเฮ้ยมึงเอาอะไรเฮียแดนนี่โหดนะกูบอกให้นะแดนวัยรุ่นเนี่ยไอ้รองผบ.นะแม่งรู้เรื่องนะกูบอกให้นะ
อืม อืม
นะผมพูดงี้นะโคก
ครับ
แค่ตาย พูดแม่งเนี่ยผมอ่ะ
อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
15โทษประหารแต่ของผมมีวงเล็บนะรอศาลอุทธรณ์ผมดูป้ายที่เขาวางเฮียแม่งรอประหารรอประหารรอโอ้ยเฮียห้องนี้แม่งรอประหาร
อืม
นึกออกฮะ
ครับ
ทีนี้มันก็มีประมาณสัก5 ทุ่มมีน้าอีกคนไอ้หนุ่มทำใจนะแต่เรายังไม่ตายหรอกเพราะของเองอ่ะมันรออุทธรณ์
อืม
แต่ส่วนพวกนี้เขาอ่ะรอหมายเรียกผมไม่เข้าใจหรอกหมายเรียกคืออะไรผมอยู่ใน2
เออ ครับ
วันคุกคีอยู่นั่น2 วันผมก็ไม่ได้คุยใครเขาก็ไม่ได้คุยต่างคนแม่งทำใจกันแล้วนะไอ้เหี้ยเราจะไปคุยอะไรอ่ะใช่ป่ะล่ะแต่กู
อืม ครับ เขาคิดถึงวันสุดท้ายกันแล้วอ่ะอืม
แต่ผมอ่ะกูไม่ตาย <laughs> กูรออุทธรณ์กูรู้แล้วรออุทธรณ์
อืม
เขาพูดให้ฟังนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บ2 วันแม่งนายแม่งมาเป็น10แล้วแม่งมาห้อง19
อืมห้องที่เราอยู่ด้วย
เสร็จปุ๊บแม่งก็มาขานชื่อเลยพอขานชื่อเสร็จปุ๊บไปต้องการอะไรเป็นครั้งสุดท้ายโอ้โหเหี้ยนึกในใจเหี้ยเขาพาไปฆ่า
อืม
แม่งมาเรียกชื่ออะ
ครับ
หิ้วปีกออกเลยนะ
อืม
สภาพนั้นน่ะนึกลองนึกดูเลย
ครับ
แม่งหดหู่
คือการที่เขาเข้ามาหิ้วปีกนี่คือเพราะว่านักโทษไม่อยากออกไปจากห้อง
ไม่ คือตายไง
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาออกไปจากห้องนี้คือ
ใครบอกแม่งคนเราไม่รู้วันตายผมไม่เชื่อหรอกนักโทษประหารรู้
อืม
เสร็จปุ๊บเขาก็เอาพระมาสวดเอาพระมาไปกินอาหารครั้งสุดท้ายมันจะเหมือนโต๊ะจีนนะมีทุกอย่าง
แล้วในยุคพี่ยศอยู่ก็คือว่ายุคนั้นคือยิงมหารอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียวผมเข้าไปนั่งเล่นแล้วหลักประหารนะผมไม่เข้าไปนั่งขัดเลยโอ้ตอนนั้นเป็นคนดีเริ่มดีแล้วไง
ครับ อืม
เขาลากออกไปแล้วเขาหิ้วปีกอะ
อืม
แล้วตัวแม่งก็คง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 เดินออกจากห้องไปอะ
ครับ
แล้วลากอะอยู่สายกลางนึกออกสายกลางอะ
ครับ
ลากคงคงคงเดินลงไปโอ้โหเหี้ยแม่งดูดิขนลุกเลย
เสียงตัวก็เกลียวระนาวไปเลยแล้วบวกกับบรรยากาศรอบๆก็คือเงียบกันหมด
แล้วแม่งร้องไห้อะโอ้โหดูดิเราไปขนลุกอะ
อืม
เสร็จเขาก็เอาพระมาสวดเอาอะไรมาสวดให้ฟังแล้วก็ต้องการ
หลังจากที่ประหารแล้ว
ยัง
ออกพระมาสวดก่อน
พระสวดก่อนแล้วก็กินอาหารครั้งสุดท้ายคือเต็มโต๊ะเลยทุกอย่าง
ครับ
ต้องการคุยใครไหมเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายมันก็เขียนคนเราไม่ก็บรรยายถึงเมียถึงลูกถึงแม่อะไรเงี้ยนะ เสร็จปุ๊บจะโทรหาใครไหมครั้งสุดท้ายสมัยนั้นแม่งโทรศัพท์แม่งเป็นกระดูกหมา
อืม
มันก็โทรหาใครเราก็ไม่รู้หรอกนะเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเข้าหลักประหารพอเข้าหลักประหารเนี่ยช่วง2 โมงประมาณเขาจะไล่นักโทษทุกแดนเลย16 แดนขึ้นตึกหมดขึ้นให้หมดนะยันนี่เลยอ่ะพวก ผู้ช่วยพวก ไอ้พวกที่
เออโรงครัวพวกโรงเลี้ยง
ลงครัว คือไม่ให้ใครอยู่เลยนักโทษข้างล่าง
ครับ
นายวงนายเวรทัศนีวงเวรที่สตีนอะไรมานะปิดตึกหมดอ่ะทุกแดนอ่ะ
อืม ครับ
พักนึงก็แม่งปั๊บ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 เสียงไม่ดังนี่นะแดนสองแดนหนึ่งอันนี้หลักประหาร
ครับ อืม
นึกเหรอ
ครับ
นี่หลักประหารอันนี้ตรงนี้ต้นโพตรงนี้เต่าพันโล
อืม ครับ
แล้วผมเนี่ยไอ้ห้อง19เนี่ยแม่งตรงกับหลักประหารโอ้ยดูดิ
ขนลุก
นี่
อืม
แม่งตรงกับหลักประหาร
ครับ
เนี่ยห้อง19อันนี้หลักประหาร
ครับ
4 โมงแม่งเสียงมัน ปั๊บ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 สองชุดชุดแรกหมดไปแล้ว
ครับ
ชุดที่สองอีกชุดหนึ่ง ปุ๊บเรียบร้อยเช้ามาเขาก็พยานหมอแล้วมาเก็บศพออกข้างวังหลังวัดวังแพร่โอ้แม่งนอนไม่หลับ
อืม
โอ้โหแม่งระแวงไปหมดเลยโอ้โหแล้วทุกคนที่ไม่มีใครคุยกันเลยเสียงมันเงียบกิ๊บ
อืม
เนี่ยเป็นอยู่อย่างนี้นะผมอยู่ในนั้นนะประมาณเดือนฝ่าเกือบ2 เดือนน่ะ
อืม
โอ้แม่งว้าเหวชิบหายข้าวปลาแม่งกินไม่ได้เลยจิตแม่งตกเลยพอออกเยี่ยมญาติวันศุกร์ผมออกเยี่ยมญาติ
อืม ครับ
ผมก็เดินออกไปปุ๊บโอ้โหสิ่งแรกเลยนะโค้งเห็นแม่แม่งเยี่ยมตาไหลเลย
อืมเนี่ยนะ
แม่ น้ำตาไหลพรากเลยแม่ผมน้องสายจะตายแล้วลงนะลงเขาไม่ตายหรอกเดี๋ยวเราอุทธรณ์กำลังได้เรื่องอยู่แล้วก็คุยพักนึงอ่ะแม่ซื้อไอ้นี่มาให้ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้ม
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา 3 ใบแดงมีทอนนะแม่ ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
เสร็จปุ๊บกลับจากเยี่ยมญาติมารอรับของไอ้ตรง16อ่ะตรงแดน 16อ่ะ
ครับ อืม ครับ
มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมเขาจะรอมันจะยืนอยู่2 คน
ครับ
พอมันขานชื่อเราปุ๊บเราก็กางผ้ามาเลยเปิบ มันก็เอาของวางที่พามา
อ๋อ ผ้าขาวม้าที่เอาไปเนี่ยคือใช้ในสิ่งนี้นี่เองห่อของ
เอาไว้ห่อของ ไว้ห่อของ
อืม
ไม่มีถุงใส่ให้หรอก
ครับ
มันมีถุงมาแต่มัน
อืม
ฉีกถุงแล้วก็โยนของให้เราโยนของให้เราแล้วก็ถืออย่างเงี้ยพอเราพอของเต็มปุ๊บเราก็รวบบางคนก็เป็นแบบผ้าบางๆนะไม่ต้องผ้ามาแต่ขอให้เป็นผ้า
อืม ครับ ครับ อืม
ผมก็รับเข้าแดนหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะเข้าพาเข้าไปเราเดินออกมาคนเดียวไม่ได้หรอกเขาต้องพาเข้าออกไงโทษประหารนะ
ครับ พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยพี่ได้รู้ใช่ไหมรู้ทุกคนเลยไหมในแดนมหารว่าพี่อายุน้อยที่สุดไหมในแดนมหาร
น้อยที่สุดเลยนอกนั้นแม่ง30 ป่า28 40 ป่าผมอยู่ช่วง2 เดือนนะ
ครับ
มีโดนเรียกไปยิงประมาณ10 กว่าราย
โอ้โห
เสร็จปุ๊บผมก็ธันวาเดือนธันวาผมก็ขึ้นศาลอุทธรณ์
ครับ
แม่งมาเรียกผมไอ้หินที่มาตาย เรียกตัวเช้ามันถือใบมาใบนึงแต่มันไม่ใช่นาย
ครับ
มันเป็นผู้ช่วยนะ
ผู้ช่วยเหลือ
สมยศโกศิลา เตรียมตัวนะอาบน้ำทานะออกศาลไอ้ที่ตกใจที่เราบอกสมยศโกศิลาเตรียมตัวนะกูนึกว่าตาย
อ๋อ นี่คือจะเรียกกูแบบว่าเหมือนมายิ้วปีกใช่ไหมเออ
แม่งออกศาลอุทธรณ์นะห้องศาลอุทธรณ์ตกแล้ววะไอ้เหี้ย3 เดือนฝ่ายเองใช่ไหม
ครับ
ไปขึ้นศาลในจังหวัดนนท์น่ะ
อืม
ศาลอุทธรณ์ขึ้นบัลลังก์เนี่ยบัลลังก์7
ครับ อืมถึงคิวเราแล้ว
ไอ้เหี้ยข่าวที่แล้วที่จันทบุรีกูก็บัลลังก์7ไอ้เหี้ยมานนทบุรีกูบัลลังก์7อีก ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมอย่างเงี้ยแล้วที่บ้านไม่มีใครมาคือออกศาลอุทธรณ์ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยออกวันไหนหูแม่งก็อื้อ
อืม อืม
ฟังแม่งไม่รู้เรื่องจริงๆนะ
ครับ ครับ
มันพูดมาผมฟังไม่รู้เรื่องเลยผมฟังรู้เรื่องคือศาลอุทธรณ์พิพากษาจำเลยนายสมยศโกศิลาศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตไอ้เหี้ยนึกว่าโอ้ยกูรอดแล้วเหี้ย
โอ้โห
โอ้ยแม่งผมก็พรวดขึ้นมาขึ้นสมองนะ
อืมอืม
กูรอดแล้วทีนี้แม่งมาให้ผมเซ็นเนี่ยโค้กนี่แม่งเซ็นไม่ได้มือแม่งไปอย่างเงี้ย
อืมสั่นเซินไปหมด
โอ้แม่งสั่นทั้งตัว
คือเซ็นอะไรไม่ได้อะเขียนไม่ได้
อันนี้เรื่องจริงเลยสรุปเขาทำไงให้ผมนะ
อืม ครับ
ปั๊มนิ้วก่อนที่ศาลไม่จะขึ้นมากูตายแน่ถ้ามันยืนตามศาลชั้นต้นน่ะเพราะไอ้เราก็ฟังจากไอ้ที่เราอยู่กับเขานะถ้ายืนตามศาลชั้นต้นนะเย็นเนี่ยตายเขาถึงบอกไงอันนี้เขาพูดให้เราฟังนะคนข้างในนะ
ครับ อืม อืม ครับ คนที่อยู่ข้างใน
เขาถึงบอกไงว่าคนที่บอกไม่รู้วันตายอย่าไปเชื่อนักโทษประหารนะแม่งรู้
อืม
ผมก็จำเข้ามาไง
เนี่ย ครับ
พอศาลลงอะไรเสร็จปุ๊บเขาพาผมลงใต้ถุนศาลนะแม่งไม่มีแรงเดินทั้งที่รู้นะผมไม่ตายแล้ว
แล้วเหตุเพราะอะไรฮะจากที่ลดเหลือแค่ตลอดชีวิต
ก็ไอ้นี่ไงเยาวชนไง
เยาวชน ได้ลูกเยาวชนแล้ว
เสร็จ ปุ๊บเขาเอาผมประคองผมลงมานะเฮ้ยมันไม่มีแรงอ่ะแม่งแบบมันกลัวไง
ครับ อืมก็ยังไม่มีแรงอยู่ครับ
ไอ้ตอนที่ก่อนจะตัดสินน่ะ
อืม
ผมก็ลงไปเขาก็หิ้วประคองผมลงไปเนี่ยตรงตัวเดินลากแม่งนะแต่มีเชือกเส้นหนึ่ง
ครับ อืม
นะพอลงมาถึงปุ๊บนั่งสักพักทำใจเริ่มได้เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาแล้วไงรู้แล้วไม่ตายแล้ว
อืม นะฮะว่าเราไม่ตายแล้วอืม
เริ่มหิวไอ้นี่เขามาจากไหนวะจำได้เลยพิเศษกรุงเทพแม่งถือขนมปัง
อืม
เริ่มเฮียแล้ว
เอาละเอาละเริ่มมีแผนการชั่วร้ายแล้ว
รู้ ว่าไม่รู้ ว่าไม่ตายแล้ว
อืมอืม
เริ่มเฮียแล้วหิว มันจะมีกางเกงไอ้บอลสีดำอยู่2 ตัว
กางเกงอะไร
ของมันในถุงอ่ะ
อ่าฮะ
ขนมปังแถวอะไรอีกวะเสื้อทหารเบอร์38 ตอนนั้นเราใส่ไม่ได้ตัวใหญ่
ครับ อืม
นะถ้ากูถือเข้าไปแม่งไม่ได้ไว้ยของพวกนี้ต้องแดกตรงนี้แต่กางเกงน่าจะได้
อืม
ความคิดนะ
ครับ
แม่งขึ้นไปบนลังเลยแม่งทิ้งของไว้ครบ
อืมเอาล่ะ
หิว
อืม
ไอ้เหี้ยฝ่ามึงจะลงกันบ่าย 2บ่าย 3มากูคงกลับแล้วล่ะ
อืม
แดกแม่งเลยขนมปัง หิวเสือกวางข้างเราด้วยไอคนที่เขาอยู่ข้างนึกว่าของเราเปิดแดกแม่งเลย
อืม อืม โอ้โห
กินไม่ไหวหิวอ่ะรอครึ่งปอนด์ฝ่าน้ำกระดกด้วยของมันเลยนะเสร็จปุ๊บไอ้ที่บ่ายสองนะไอ้สัตว์มันก็ยังไม่ลง
อืม
เราก็ยังไม่กลับ
เออ
แม่งกางเกงไม่มีใส่ฮะมีไม่กี่ตัวเพราะลุงเอามาให้ก็ที่มากับแม่ก็ได้ไม่กี่ตัว
อืม อืม ครับ อ่า
รอสองตัวเนี้ยแม่งกลับแม่งด้วย เกงบอลสีดำเตรียมจะกลับแล้วนายเขาเรียกชื่อไอ้สัตว์แม่งลง
อืม เจ้าของเกงเจ้าของขนมปังลงมาพอดีเหรอ
แม่งลงมาใต้ถุนศาลพอดีเลย
โอ้โห
มันก็ไม่พูดอะไรนะแต่ผมก็ถือไปก็ได้เดี๋ยวพี่มันเรียกผมพี่นะแต่ผมว่าเด็กแต่มันรุ่นใหญ่
อืม อืม ครับ อืม
คือเพิ่งมาไงนึกออกอ่ะ
อืมเข้าใจ
พี่ของผมครับขอแล้วกันผมไม่มีใส่เดินออกแม่งเลยขอแล้วกันขนมปังก็กินไปแล้วด้วยเดี๋ยวหน้าแล้วเรียกเดี๋ยวหน้าขอญาติใหม่แล้วกันผมไม่มีญาติ
ฮะ อืม
ถือแม่งขึ้นไปโดนกางเกงบอลสองตัวเอากลับแดน
โอ้โห
พอมาถึงในแดนเนี่ยก็ผ่านแดน16เหมือนเดิมอีก
อืม
สอบกูอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเอ้ยใบมันก็มีตามมาถูกป่ะ เป็นไงไอ้ตัวเล็กโทษมึง คงที่ประหารหรือเปล่าหรืออุทธรณ์เขาว่าไงอ๋อเขาว่าไงผมหูอื้อจำไม่ได้แต่ผมจำได้เหลือตลอดชีวิต
อืม
อ้าวมึงก็ไปตายอ่ะเตรียมตัวเก็บของไปไหนอีกอ่ะพี่ลงแดนต้องลงแดนเลยนะเพราะเขาไม่ให้อยู่
อืม อืมอ๋อแดนประหารก็คือว่าถ้าตัดมาแล้วเหลือตลอดก็คือว่าลงเลย
ลงเลย
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็เข้าแดนไปประมาณ5 โมงเขาก็มาเรียกชื่อผมเองสมยศโกศลาเก็บของให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวลงแดนลงแดนคืออะไรครับก็ย้ายแดน
อืม
อ๋อผมต้องย้ายจากแดนนี้ไปที่ไหน ก็ไปอยู่แดนอื่นผมก็เก็บของอะไรเสร็จปุ๊บทีนี้คนที่ผมแบบเคยคุยด้วยเคยนับถืออะไรนะ ผมก็ยกมือไหว้แค่นั้นนะเขาเอาผมไปแดน 5ผมเหลือตลอดชีวิตแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดไงก็ไอ้ที่อยู่มาก็ที่สอนผมไว้ผมก็จะเอาไปใช้ขอให้น้าโชคดีแล้วกัน
ครับ อืม
ผมไปแล้วโอ้โหแม่งเราเดินออกมาปุ๊บแม่งเหมือนน้ำตาแม่งจะไหลอะเป็นห่วงเขา
ครับ เป็นความผูกพันที่เคยอยู่กับเขาแล้วเขาเคยสอนเคยอะไรบอกเรา
2 เดือนฝ่าใช่ไหมล่ะ
ครับ
แม่งสงสารเขา
อืม
มันก็พาผมไปสวนลุมกลางเนี่ย
ครับ
จำแนกแดน
อืม
อายุ15สมยศเวลาไปแดนวัยรุ่นเลยแดน5
อืมตอนนั้นแดนห้าเป็นแดนวัยรุ่น
แดนวัยรุ่นลงแดน5พอเข้าแดน5ได้ปุ๊บพาผมไปหมวดควบคุมขอชะลอพาหมวดควบคุมพี่มีเด็กใหม่เข้าแดน1คนลงมาจากห้องประหาร
ครับ ครับ
มันพูดอย่างนี้นะโอ้โหคนนี้แม่งดุเลยแม่งอยู่จังหวัดนนท์กันนาย
เจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ผมจำแม่งจนทุกวันนี้แล้วผมฉายแม่งแดนนี้เลย
ครับ ทีนี้จะเริ่มเกเรฮะที่จะเริ่มเดินแรงก็คือว่าแดนนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยแดนนี้เลยแดน 5 นี่เลยใช่โอ้โหชื่อเขาแม่งโคตรพอนะผมก็ลงแดนไปบวชควบคุมกลางไอ้หนูเขาบอกอย่างนี้มึงไปทำอะไรมาฆ่าแล้วเผาครับแล้วตัดสินอะไร ประหารชีวิตครับแล้วตอนนี้เหลือ เขาก็ดูไปอ๋อเหลือตลอดชีวิตเพิ่งตัดมาวันนี้แล้วมึงเด็กที่ไหนนะเด็กจันทบุรีครับเฮ้ยเขาว่าเฮ้ยกับผู้ช่วยนะ
ครับ
มึงไม่เรียกไอ้พ่อบ้านจันทบุรีมาเลย
อืม
มันก็พักหายไปพักเนี่ยแม่งตัวใหญ่เป้งเลยแม่งมาเลยเด็กจันทร์
อืม
เด็กแถวบ้านมาคนหนึ่งรับไปด้วย
ครับ
นายนะนายอันนี้นายพูดเสร็จปุ๊บมันก็ถามว่าอยู่จันทร์อยู่ไหน ไอ้น้องผมอยู่ท่าใหม่ครับอำเภออะไรอำเภอท่าใหม่ครับเฮ้ยมึงตอบดีๆอ้าว
อืม
ไอ้น้าฟังผมนะ
อืม
ผมอยู่ตำบลท่าใหม่ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีอ๋อกูอยู่มะขามก็บอกไอ้เหี้ยมึงก็พูดกูดีๆก็ได้
อืม เออ
ทั้งที่มึงก็รู้อ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเราก็เนี่ย
เออ
เดี๋ยวไปอยู่ที่บ้านเราเนี่ยใจกูต้องอยู่มึงเลย
อืม
หาอาจจะต้องไป
อืม
พอละใหม่เข้าแดนวันแรกครั้งแรกนายเขาบอกเอาไปไว้ที่บ้านด้วยมันมาจากต่างจังหวัดเด็กจันทร์เด็กแถวบ้านมึงอ่ะเสร็จปุ๊บมันก็รับผมไปรับไปในบ้านเขานะโอ้โหแม่งเต็มไปหมดเลยใช่ป่ะเด็กจันทร์อ่ะ
อืม
อะไรก็ถามไอ้นี่ถามเริ่มปวดหัวเลยโหถามจังเลยเราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ไหนแต่คือไม่เคยสัมผัสเขารุ่นใหญ่เรารุ่นเล็กใช่ไหมเรารุ่นรถแข่งเขารุ่นมือปืนใช่ป่ะ
ครับ อืม อืม อืมครับ
เสร็จปุ๊บอยู่แม่งสภาพนี้เนี่ยครับครับถามคำกูตอบคำนะอยู่ท่าเนี่ย
อืม ใครเดินไปเดินมาก็ถามว่า
แล้วตัวแม่งก็ใส่มาใช่ไหมมันยังไม่ถอดไง
อืม
พอลงจากห้องประหารอ่ะมันจะต้องถอดตัวอีกวันหนึ่งเพราะโทษตลอดเขาไม่ใส่ที่นู่นอ่ะเอามันเข้าห้องไหนดีวะเขาว่า
ครับ พ่อบ้าน
พอบ้านแม่งเลือกห้องได้เอามันเข้าห้องไหนวะเดี๋ยวไปบอกผบ.แล้วก็นึกเลยผบ.แม่งคงใหญ่แน่นะเราไม่รู้ เอาไปห้อง19ไอ้เหี้ย19ไอ้กูใช่เหรอแม่งเหี้ย
ใช่เหรอ
ผมแม่ง9 19 19เนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นเหี้ยอะไรกับ19แล้วหนา
เออผมก็ลุ้นอยู่ว่าอย่าบอกนะ
เพราะว่ามันเป็นห้องของเด็กจันไง
ครับ
แล้วแม่งไม่ต้องให้ผมนอนข้างบล็อกนึกออกป่ะ
อ่า
มันก็หาที่นอนมาให้ผมอย่างเดียวตอนนั้นมันจะเป็นแบบที่นอนฟองน้ำไอ้รังไข่อ่ะนึกว่าเคยเห็นป่ะฟองน้ำรังไข่อ่ะ
ครับครับ ครับ
หลังใหญ่ๆอ่ะมันก็หามาให้ผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอานอนอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวญาติมาแล้วค่อยว่ากันว่ายังไงครับก็หลังนี้ประมาณ500แล้วนึกใจไอ้ที่มึงคิดตังค์กูดีกว่า สัตว์ไม่เป็นไรแล้ว
นี่นะเป็นเงินเป็นทองอืม
แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวญาติผมมาเดี๋ยวผมมาให้แต่ผมมีบุ๊กนะแล้วบอกเนี่ยมีบุ๊กตามมานะ150 มันก็เยอะแล้วตอนนั้นน่ะ
อืม อืม ครับแต่เขาบอกว่าค่าที่เราที่นอนเรา500
150 500ผมให้พอญาติเยี่ยมอะไรมาผมให้เดี๋ยวจะเพิ่งไปรับตอนใช่ไหม
อ่า
ผมก็นอนอยู่ในห้องนั้นอ่ะไอ้เหี้ยแม่งคุยแม่งถามทั้งคืนเลยใช่ไหม
เออผิดกันตอนที่อยู่ในแดนประหารเลยใช่ไหม
กูก็ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกูก็อยากจะนอนนะ
อืม
แม่งถามนู่นถามนี่ไปข้างแล้วนี่เหี้ยมันเรื่องกูอ่ะ ปวดหัวชิบหายเลย
มันอยากรู้กันจังวะอะไรเงี้ยเออ
แล้วผมเนี่ยยังไม่ได้ตัดผมตอนนั้นผมยาว
ครับอ๋อก็ยังผมยาวอยู่เลยเหรอ
ยัง ไม่ได้ตัดผมก็นอนมาตีหนึ่งมั้ง
ครับ
กว่าจะนอนอ่ะ
อืม
สัมภาษณ์แม่งสัมภาษณ์เหี้ยอะไรหนาแล้ว
โอ้โห
แม่ง
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้นั่นจบไอ้นี่มาไอ้นั่นจบไอ้นี่นะอยู่ตรงไหนยังไงตี 1อะผมได้นอนไอ้ที่ตี 5มันเจอนับแถวพอเจอนับแถวก็นับเสร็จปุ๊บอีกก็ครึ่งชั่วโมงอะตี 5:30เนี่ย
อืม
มันก็พอเริ่มฟ้าสางๆ6 ใกล้ 6 โมงมันก็เปิดขายห้องลงเดี๋ยวมึงตามหน้าไปเลยนะแล้วครับแล้วก็เดินตามเขาไปอาบน้ำแล้วก็เอาพวกถังเอาสบู่เนี่ยไปตู้ล็อกเกอร์
ครับ อืมอืม
เนี่ยมึงใช้ตู้นี้ไป
ครับ
เนี่ยกุญแจแล้วก็ดูตู้ล็อกเกอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่พอตกเย็นไม่ครบไอ้สัตว์มันเป็นพันตู้นะตู้ล็อกเกอร์
อืม
ไอ้สัตว์ที่อยู่ล็อกไหนวะเนี่ย เป็นคงจำได้ไหมไม่เป็นพันตู้
เป็นพันตู้
แล้วเราไปวันแรกวันที่ 2ลงแดนใช่ไหม
อืม ได้ แต่ถ้าญาณคนใหม่ก็คือว่าใส่ปุ๊บก็ปิดแล้วก็ไม่สนใจถูกไหมอ่า
นั่นแหละ เสร็จปุ๊บเขาก็โยนแจให้เขาบอกมึงเอาตู้นี้นะไอ้ยังไม่มีเบอร์อ่ะนะไอ้ยังแล้วมันเป็นล็อก
เออ
10 ล็อกอ่ะแต่กูจำได้แม่งตรงกลางแล้วก็เดินมาไปหาแม่งก็ไม่ใช่
อืม
ทำไงวะแกแม่งจะขึ้นตึกแล้วน้ำยังไม่อาบ
แล้วตู้ก็ไม่มีเบอร์เลยใช่ไหมเออ
ไม่มี ทำไงดีวะจะขึ้นตึกแล้วน้ำก็ยังไม่ได้อาบใช่ป่ะ
เดินหาตู้เหรอเพราะว่าของใช้อยู่ในตู้
แม่งอยู่ในตู้หมดเลยกางเกงเสื้อผ้าแม่งอยู่ในตู้แล้วชุดบอลนี่แหละตอนนั้นน่ะหาไม่เจอเลยไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้เดินกลับไปเลยนะหาตู้ไม่เจอ
เออ
ตู้แม่งอยู่ไหนตรงไหนก็โธ่เขาบอกเขาก็ตบหัวแล้วไอ้เหี้ยมึงเดินไปนับจากซ้ายไปทางขวาล็อกที่3อยู่ตรงกลางขั้นที่10ตู้ที่5โอ้โหแม่งไอ้เหี้ย
โอ้โห หนักกว่าเก่าอีกหนักกว่าเก่าอีก
แล้วก็เดินไปเลยพอเดินไปปุ๊บผันลองแม่งเลยกุญแจ
อืม
ล็อกกลางตู้ที่5แล้วก็นับ1 2 3 4 5เอ๊ะแล้วก็ไขเฮ้ยไม่ใช่ไม่ออกแต่ที่เราไปไขอะแม่งล็อก4เจ้าของตู้แม่งเดินมาเลย
เจ้าของตู้เดินมาอีกโอ้โห
เฮ้ยไอ้เจ้าเล็กขายตู้กูทำไมเนี่ย เปล่านะผมหาตู้ผมไม่เจอผมเพิ่งมาเมื่อวาน ดีนะแม่งเป็นคนบ้านเดียวกัน
เหรอ
เขาอยู่ท่าใหม่
อืม
อ้าวมาเมื่อวานแล้วทำไมไม่รู้เรื่องแล้วมึงอยู่ห้องไหนเนี่ยห้อง19ห้องไอ้ลุงเหรอครับเนี่ยกูอยู่ห้อง20เนี่ยนี่กูพามาล็อกเท่าไหร่ล็อกตู้ที่5มันก็นี่ไงแล้วมันก็ขายปุ๊บเฮ้ยใช่ แล้วมันก็ผมก็ไปอาบน้ำแล้วเสร็จปุ๊บพอเสร็จปุ๊บกินข้าวกินปลานะโอ้โหคนแม่งล้อมวงเต็มเลยเด็กใหม่
เอาแล้วข้าวก็คือเป็นข้าวแดงอีกปะ
ข้าวแดงสมัยนั้นไม่มีข้าวขาว
ข้าวแดงเอาทำไมจะกินแล้วอ่ะ เริ่มปรับใช้ได้แล้วเหรอเริ่มปรับตัวได้แล้วเหรอ
กินได้คำสองคำไง
อืม
แต่เริ่มกินตั้งแต่อยู่แน่หนึ่งแล้วไง มันต้องกินไง ทีนี้พอญาติมากระตนแม่งแต่มาม่าเช้าลงห้องนี่แม่งพาผมไปตัดผมเราก็ไม่รู้นะฟาร์มที่เราไม่รู้นะเอาทรงนักเรียนนะ แม่งตอบว่าไงผู้ช่วยอ่ะทรงนักเรียนที่อะไรที่นี่เขาตัด skinhead เราไม่เข้าใจ
ครับ
ที่นี่เขาโกนหัวอย่างเดียวเราก็ไม่เข้าใจ
อืม
เอาแบบเขาก็ได้เพราะที่โนนแม่งโกนหัวหมดอ่ะ ผมจนติดมาจนทุกวันนี้ส่วนมากโทษตลอดนะ
ครับ
โกน50ก็ลองทรง
อ๋อก็ม
33 ก็เขาเรียกทรงอะไรว่าทหาร
ี อ๋อมันอยู่ที่โทษของเราด้วย
ใช่มันจะดูรู้หมดเลย
ครับเพื่อแยกประเภทให้รู้ใช่ไหมอืม
พอเสร็จปุ๊บผมก็ตัดผมอะไรเสร็จแม่งเอาผมมาฝึกแถวทีนี้ช่วงที่ผมฝึกแถวอะโอ้แต่ผมโกนหัวแล้วแม่งน่ารัก
อื
จริงๆนะ
ก็แล้วย้อนไปอายุ15
ผมแม่งน่า
พี่สภาพเมื่อกี้เปิดรูปให้ดูนะสมัยแต่งงานยังหล่ออยู่เลยนะ
นี่ แล้วผมแม่งน่ารักนะไม่มีลายขาว
อืมก็จะบอกว่าหน้าอ่อนอะหน้าอ่อนหน้าหวาน
นี่ อย่า เพิ่งพูดคำนี้เนี่ยแม่งโดนเพราะคำนี้แหละ
ทำไม เอาแล้วแสดงว่ามีแผนนี้อืม
นี่ จริงๆนี่ไงเนี่ยพอผมฝึกแถวแม่งเอาทั้งกิ้งเอาทั้งวิ่งเอาทั้งเกลือกโอ้โหไอสัตว์เลยเหนื่อยชิบหายพอตกเย็นไปอาบน้ำแม่งแวบแต่ไม่เอ่ยนะคนที่ไหน
ครับ
เฮ้ยไอ้หน้าอ่อนเรายังไม่รู้นะไอ้หน้าอ่อนคืออะไร
คืออะไร
เฮ้ยหน้าอ่อนเด็กที่ไหนวะมาจากไหนวะมาจากจันทร์ครับพูดเพราะพูดเพราะ
อืม
เฮ้ยมาอยู่บ้านกูไหมหน้าอ่อน
เออ
อันนี้เราก็เก็บคำพูดไว้เดี๋ยวเราไปถามพ่อบ้าน
ครับ
เราคิดนะมาอยู่กูไหมหน้าอ่อนบ้านกูบ้านใหญ่แต่เราไม่เอ่ยนะ
ครับ
อ๋อผมเพิ่งมาได้2 วันเองเดี๋ยวมึงคิดได้มาบอกกูกันหน้าอ่อนน่ารักนะเนี่ยมึงเนี่ย
แม่โอ้โหสิ้นสุดคำพูดคือน่ารักกันเนี่ยมึง
ผมอาบน้ำเลย ผมอาบน้ำเสร็จปุ๊บที่ช่วงกินข้าว
ตอนนั้นพี่เริ่มรู้ยังเริ่มรู้แล้วว่าความหมายสื่ออะไร
ยัง เนี่ย
ยัง
พอเริ่มตั้งวงกินข้าวกันเนี่ย
ครับ
นะลุงเขาเรียกผมไอ้หน้าอ่อนกับไอ้หน้ารักมันคืออะไรนะใครวะอยู่บ้านตรงโน้นน่ะเขาเลยอ๋อไอ้สัตว์ว่าเด็กในบ้านกูหน้าอ่อนน่ารักเขาก็อธิบายผมฟังแล้วแม่งเป็นแบบนี้แบบนี้หน้าอ่อนคือผู้ชายสวยน่ารักคือหน้าเอา
อืม อืม
เซ็ตหยอดสูตรต่อแม่งเลยอะไรเงี้ยแม่งพูดมาว่าเราฟังไม่รู้เรื่องหรอก
อืม อืม เซ็กหย่อสูตรต่อ
เสร็จปุ๊บตกคืนปุ๊บแบบผมก็สวดมนต์สวดอะไรผมนะทางใจแล้วกูไม่อยู่แดนเนี้ยเดี๋ยวกูเอาออกจากตรงเนี้ยเพราะแม่งกูอยู่แม่งทรมานเพราะแม่งอึดอัดแล้วเช้ามาแม่งฝึกถงฝึกแถวแม่งโอ้โห
อืม อื มแต่ยังไม่เกี่ยวกับไอ้เรื่องไอ้หน้าอ่อนหน้าสวยน่ารักยังไม่เกี่ยวใช่ไหมคือไม่อยากอยู่เพราะความไม่อยากฝึกอยู่แล้วอึดอัด
ไม่อยากฝึกอึดอัด
อืม
ผมก็ทนอยู่ได้อีกสองไอ้ที่นี่มาอีกแล้ว
คนเดิม
ตัวเล็กน่ารักจัง
อืม
เราเริ่มรู้แล้วไงเราเริ่มรู้แล้วไอ้ที่มึงจะเอากูนี่หว่า
ครับ อืม
แล้วมองกูหน้าอ่อนเสร็จปุ๊บผมก็มาปรึกษากับพ่อบ้านเลยนะผมไปนะพรุ่งนี้ผมไม่อยู่แล้วเอามึงจะไปไงมึงจะไปยังไงมึงก็อยู่นี่ก็ดีแล้วเดี๋ยวผมเปิดแม่งเลย
อืม
แม่งมองผมหน้าอ่อนเฮ้ยมึงเอาอะไรเฮียแดนนี่โหดนะกูบอกให้นะแดนวัยรุ่นเนี่ยไอ้รองผบ.นะแม่งรู้เรื่องนะกูบอกให้นะ
อืม อืม
นะผมพูดงี้นะโคก
ครับ
แค่ตาย พูดแม่งเนี่ยผมอะ
อืม ครับ
ตกเย็นปุ๊บขึ้นห้องนับแถวนับยอดอะไรเสร็จปุ๊บแต่มันอยู่คนละห้องผมก็เก็บของเลยเริ่มอยู่แล้วเริ่มมีเป้แล้วเริ่มมีเป้แล้วเก็บเสื้อผ้าใส่เป๋าเก็บแม่งแค่ที่เราต้องใช้อะใส่เป๋า
อืม
เก็บไว้ก่อน
ของใช้จำเป็นอะไรครับ
คือเก็บไว้ก่อนแต่ยังไม่รู้หรอกกูจะไปไหน
อืม อืม
กูจะไปขงไปขังเนี่ยอันนั้นคือไม่รู้
อ่า
คือแต่กูเก็บไว้ก่อนแต่ของกูหาย
ครับ อืม
นึกเหรอ
รู้แล้วว่าเดี๋ยวเราไปทำเขาเดี๋ยวเราต้องย้ายแดนเราต้องย้ายไปไหนแน่
ไม่ใช่ถ้ามาย้ายมันก็ต้องเอาผมย้ายห้อง
อืมครับ
แต่กูเก็บไว้ก่อนเช้ามากลิ้ง ลงห้องนะ
เปิดขังลงห้องเช้า
นับแถวเสร็จปุ๊บกลิ้งผมก็ลงห้องลงมาตามปกติเนี่ย
ครับ
ไปอาบน้ำแม่งเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อืม เจ้าเก่า
ทีนี้ จ้าไอ้โจเดิมเลย
อืม
ทีนี้อาบน้ำข้างเลย
อื
พออาบน้ำข้างเสร็จปุ๊บอย่างที่เขาพูดกันแหละไอ้น้องระวังสบู่ลื่นไอ้สัตว์
ม <laughs>
แต่เราเริ่มรู้แล้วไงไอ้เหี้ยระแวงชิบหายเลยโค้งแล้วใส่เกงในอาบแล้วผมอายแต่แม่งถอดกันแบบโอ้โห
อืม ครับ อืมโล่งโจ้งเลยกระโตงกระเตง
เพราะมันเป็นอ่างมันเป็นอ่างสี่เหลี่ยมนึกว่าแล้วมันก็ยืนอาบกันโล่งๆโล่งๆโอ้โหแต่ละคนแม่งงี้งี้งี้อย่างเงี้ยข้างในแม่งผ่าเพอโฟกนะ
อ่า อืม <laughs> ครับ
เสร็จปุ๊บแม่งก็มาอาบอยู่ข้างๆนั่นน่ะเราก็นึกในใจเดี๋ยวมึงโดนกู
อืม
กูจะไปแล้วเลย
อืม
แต่ก่อนที่ผมจะทำนะผมปรึกษาพ่อบ้าน 8:40 น.
อืม
ผมฝึกแถวกันฝึกแถวเสร็จปุ๊บพักช่วงผมปรึกษาพ่อบ้านนะมีขวดน้ำปลาไหมมึงเอาไปทำอะไรตีแม่งมาเช้าแม่งมาแถผม
อืม
มันบอกระวังสบู่ลื่นไอ้เฮียล่อแม่งเลยดิ
อืม อ่าพ่อบ้านสนับสนุนเลยทีนี้อืม
ล่อแม่งเลย
ครับ
เดี๋ยวกูส่งเองโอ้โหทีนี้ได้อร่อยเลย
อืม
ได้อารมณ์เลย
ครับ
ขวดอยู่ตรงนู้นมึงใส่ถุงไงตอนนั้นเขาจะเป็นโรงงานพับถุงเซ็นทรัล
ครับ
แล้วก็โรงงานตะกั่วผมไปใหม่ๆยังไม่ได้ทำฝึกแถวอยู่
ก็ฝึกระเบียบอยู่
3วันเองแต่3วันวันที่4ก็ล่อขวดตรงนั้นเนี่ยพอบางเขาบอกอยู่ตรงนั้นน่ะมึงเอาใส่ถุงเซ็นทรัลไปเลยเนี่ยมันนั่งตีตะกั่วอยู่นะมันนั่งตีตะกั่วทำตะกั่วเนี่ย
อืม ครับ
ช่างอยู่พักใหญ่ๆนะใจแม่งบุบบุบ
อ่าใจเหมือนว่า
บุบบุบ ใจแม่งเต้นแรงมากเลย
รู้ว่าเราแบบว่า จะเกิดเรื่องอ่ะอืม
และทีนี้กูจะเดินยังไงฮะตัวแม่งยังไม่ถอดผมเล่นนี่เลยผ้าพัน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 เก็บเสียงอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาเชือกฟางตอนนั้นยังไม่มีสนับยังทำไม่เป็น
ครับ อืม
มัดแม่งเลยมัดมัดให้มันเดินเงียบอ่ะ
แล้วก็ไม่มีเสียง
มันก็นั่งตีตะกั่วทำตะกั่วอย่างเงี้ยผมก็เดินไปข้างหลังเลยอ้อมเลยพอเสร็จปุ๊บผมก็เอาขวดออกมานะเอาขวดออกมาแล้วก็เรียกมาเลยนะมันก็แง่มาเรียกผมหน้าอ่อนแล้วซัดแม่งพอแง่มาผมซัดแม่งโบ๊ะ
อือหือเข้าหน้าผาก
เข้านี่แล้วปุ๊บแล้วผมก็แทงซ้ำเลยปากฉลาม
อืม มันเป็นปลาฉลามแล้ว
เข้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
ทุกวันนี้แม่ง
เฉียวหน้าไปอีกเฉียวแก้มหน้าบาก
ทุกวันนี้แม่งก็เป็นบากอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ผู้ช่วยแม่งมาปี๊ดปาปี๊ดปาปี๊ดปาผมก็มอบไง
อืม
เสร็จปุ๊บมันก็ลากผมเข้าไปหมดของผมหัวหน้าแม่งมาเลยหัวหน้าไปโรดไอ้ซัดมาได้3 วัน
อืม
เอาเรื่องเลยนะมึงป๋ามันเรียกผมหน้าอ่อนมันเรียกผมตัวเมียแป้งไต่ผมปังโอ้โห
เตะเข้าที่ไหน
นี่เต็มหน้าอกเลยอ่ะ
อืมหน้าอก
เสร็จปุ๊บผมก็โดนเละ
ครับ
โดนเละเลยอ่ะกระบองแม่งโอ้ยยาวใหญ่อ่ะชุดนึงใหญ่ๆอ่ะเสร็จปุ๊บ
อืม
ตรงนั้นมันจะมีต้นมะขามเทศต้นคนโอบอะแม่งเอาผมไปไฟมัดอยู่อย่างนั้นแล้วผมหลับอะน็อกอะคือสลบอะ
ครับ
แม่งเอาน้ำราด
อ๋อคือโดนไปสลบเลย
สลบเลยแม่งเอาเนี่ยมาเอาผมมัดจากต้นมะขามเทศอะไอ้ตรงนั้นเป็นสนามบอลเนี่ยตรงหน้าตึกเลยอะตึกแดนห้าแม่งเอามัดผมเสร็จปุ๊บเอาน้ำราดร้านหน้าเพื่อนแม่งเอางูเงี้ยเพื่อนเอาเพื่อนปุ๊บแม่งเตะตั้มโอ้โหเหี้ยแม่งหน้าตาย
อืม ครับ เข้าที่หน้าอกอีก
แม่งหน้าตายชิบหาย
อืม
ผมก็หลับเลยเที่ยวสองนะผมก็ฟื้นมาปุ๊บทีนี้มันไม่ทำแล้วโอ้โหแม่งเตะแบบหน้าตายอ่ะแล้วคอมแบกอ่ะแม่งใส่คอมแบกกันนายอ่ะมันก็เอาผมมาทำเรื่องปั๊มเร็วงานลิ้มือทำร้ายร่างกายไปเก็บของให้มันเพราะไอ้เขาบอกพ่อบานเรานะ
อืม ครับ ครับ
เอาขึ้นครั้งเดียวโอ้โหครั้งเดียวแม่ง14ชั้นผม
อืม
แล้วผมนี่แม่งอยู่ชั้น7
อืมได้เกียรติอีกแล้ว
มันก็เอาผมออกไปเปลี่ยนตัว
ครับ
ไอ้ส่วนควบคุมกลางแต่พ่อบานเขาบอกของอยู่นะยศอยู่ที่นอนแล้วนะเก็บไปเรียบร้อยแล้วในกระเป๋ายกมาเลยเสร็จปุ๊บแม่งก็เอาผมไปเปลี่ยนตวนผมใส่ตวนแต่ปี32ยาวมาเลยมันเอาผมไปเปลี่ยนตวนกลายมาเป็น9ข้อโอ้โหเหี้ยอ๋อนี่แหละที่เขาเรียกว่าโดนัทเราเริ่มรู้เลย
โอ้ย ครับ เริ่มเรียนรู้แล้ว
แต่มันก็ไม่ใช่เป็นรูปกลมแบบโดนัทมันเป็นเหลี่ยม
ครับ
ข้อใหญ่
ครับ
โดนัทมันก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าตอนที่ผมใส่นกกระยางให้ฟัง
อืมอืมอืม ครับ
มันก็เอาผมไปใส่9ข้อโอ้ยหนักที่ผายเลยโคเดินลากตัวโอ้โหแล้วแม่งหนักแล้วมันตัว
ประมาณกี่โลฮะ9 ข้อ
25 โลมั้งผมก็เขาก็เอาผมขึ้นไปบนขังเดียวนะใครอยู่บนขังเดียวเนี่ยแม่งสุดยอดแล้วพอขึ้นไปขังเดียวเสร็จปุ๊บแล้วขังเดียวมันก็จะเป็นประตูอย่างเงี้ยยืดได้สุดตัว
อืม
แต่พลิกไปก็ติดข้างไงติดข้างนี่หว่าแล้วประตูมันก็จะสูงมีที่แทง
ก็คือพอดีตัวเลยอ่ะ
พอดีตัวแล้วข้างในก็จะมีถังใหญ่ไว้7
ห้องพอดีตัว
วันเปิดมาเทที
อ่าไว้ขี้ไว้เยี่ยว
พอมันเปิดมาปุ๊บเราก็ต้องเอาออกหน้าห้องเดินออกไปไม่ได้นะ
ครับ
เดินหน้าแล้วเดี๋ยวมันจะมีโยธาแค่โยธา
อืม
จำได้แล้วโยธา
ครับ
มันก็จะมาเก็บผมก็ได้ข่าวแล้วมันจะมีจดหมายน้อยมาใช่ไหมไอ้ฝากให้สมยศโกจะพ่อบ้านเนี่ยตอนนี้ไอ้ที่มึงทำไอ้ที่มึงตีมันอยู่มันย้ายไปแดน6แล้วนะมึงลงจากเดียวมาก็ขยับได้ก็ขยับนะอย่าลงนะ
อืมก็คือว่าจดหมายมาเตือนว่าอย่าไปแดนหกนะอืม
อย่าไปแดน 6นะ
ครับ
คำสั่งขังเดี่ยว3 เดือนอันนี้ยังอันนี้แค่คำสั่งขังเฉยๆนะ
ครับ
ยังไม่มีคำสั่งตกนะ
อืมคือเรื่องยังไม่ตก
มันจะมีคำสั่งขังคำสั่งตกเรื่องตกเขาเรียกเรื่องตก
ครับ
อยู่3 เดือนก่อน3 เดือนนะช่วงเดือนที่2ทะเลาะเขาอีกแม่งทะเลาะใครไหมเด็กส่งแกง
อืมตอนขณะที่ขังเดี่ยวเนี่ยนะ
เปิดมาแล้วคดีนะแดน5พออยู่มันขังเดียวได้2 เดือนฝ่าทำไมข้าวกูมันไม่เหมือนกับใครเลยวะไอ้มันมีเม็ดทรายด้วยมันแดกไม่ได้เลยเนี่ยเราก็พูดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แม่งสวนมาเลยอะไรก็แดกแดกให้อยู่ในนั้นน่ะบอกอย่าเรื่องมากไม่เป็นไรพี่เห็นผมเป็นเด็กเหรอเริ่มฉายเริ่มปากดีแล้วไง
อ่า อ่าอ่าอ่าเริ่มแล้วเริ่มไม่กลัวใครแล้ว
เสร็จปุ๊บ ไม่เป็นไรพี่แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่แดก
อืม
เราก็พูดไปอย่างงี้นะเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งแม่งเลยทิ้งในถังผมกล่าวว่าเดี๋ยวศุกร์เนี่ยมันจะต้องมาเปิดถังออกมึงยังไงมึงก็ต้องเปิด
อืม อ่า
โคกเชื่อไหมช่วงเดินสวนอ่ะผมแกล้งก้มปุ๊บผมชักได้ผมเสียบแม่งเข้านี่เจ๊กไอ้เหี้ย
ราวนมเหรอใต้ราวนมเหรอ
เข้านี่เลย
เออ
ผมก็โยนช้อนทิ้งพอโยนช้อนทิ้งไปมันจะเป็นป่าเข็มต้นเข็มอ่ะ
ต้นเข็ม
ข้างทาง
ข้างทางอ่ะมันจะเป็นตามข้างทางใช่ไหมต้นเข็ม
ผมโยนทิ้งแม่งเลยเสร็จปุ๊บผมก็มอบแต่ผมบีบแม่งให้เลือดออกเยอะบีบแผลเก่าเนี่ย
มีแผลเก่าเนี่ย
บีบพอบีบเสร็จปุ๊บผมป้าย นายแม่งบานเลยแม่งปี๊ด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 
เพราะตรงนั้นมันใกล้หมวดควบคุมอ่ะ
ปี๊ด ตายเลยละคือช่วงเดินสวนนะ
สำหรับ FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ XS S M L XL และ 2XL นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่100ตัวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ